ตอนนี้นะคะเราก็ทำบุญนะคะกราบสักการะหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็ได้กราบท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกคนก็รู้สึกแบบ สบายใจมากๆค่ะ แล้วก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะทำบุญเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็ได้บันทึกชื่อนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ วันนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะ ได้มาทำบุญที่วัด ห้วยมงคลนะคะ ที่หัวหินค่ะทุกคนคือเป็นทริปครอบครัวที่เรามาเที่ยวนะคะ แล้วเราก็ได้มาทำบุญร่วมไปด้วยนะคะ ก็ทำให้ทริปนี้มีความ รู้สึกว่า อบอุ่นแล้วก็สบายใจมากๆเลยค่ะ
เราจะไปซ้ายหรือขวาดีนะ
โอ้ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่นี่นะคะ บรรยากาศก็ มีผู้คนมากราบกันมากมาย
โอ้อยากจอดร่มเลย เดี๋ยวเราไปจอดตรงนี้กันเผื่อได้ร่ม สมจาก
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จะได้ไหม
เรามาที่วัดห้วยมงคลนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะทุกคน เราจะมากราบหลวงปู่ทวดกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกราบหลวงปู่ทวดกันค่ะ ดอกไม้คนละชุด
หลวงปู่ทวดรุ่นแรก ตามสัญลักษณ์ไป
ดอกไม้ไปสี่ชุด
นะครับ นี่ครอบครัว
เอาแม่ หยอดตู้
แสงสุวรรณภากร แต่ของดีไปแต่ถ้าจะร่วมก็ถือว่าร่วมกันไม่เป็นไรครับ
ใบอะไรเลยวะ ใบ เอาไปต้ม
เขียนชื่อไว้ครับ
ไม้ธูปเทียน4ชุดของแม่ด้วย
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อ
ของพิเศษแต่เราจะร่วม10 บาท5 บาทไม่เป็นไรร่วมชาติได้โน่นนะครับเป็นโซล่าเซลล์จระเข้5นี่จับได้จับได้จระเข้แต่อย่าไปจับที่ฟันจระเข้อย่างนี้จับได้สัญลักษณ์กฐินครับ1 บาทก็ได้บุญครับเก็บปากไว้
นี่เป็นองค์หลวงปู่ทวดนะคะวัดห้วยมงคลค่ะทุกคน
การทำบุญอย่าให้เดือดร้อนครับ1 บาทก็เข้ามาแต่ผ้าป่าเราไม่เอาเข้จระเข้ครับ
องค์ใหญ่มากๆตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่เช่าบูชาวัตถุมงคลนะคะของวัดนะคะ
100 นี่มีวัตถุมงคลให้เนื้อว่านทุกครั้งว่านทุกครั้งปักส่วนหัวอธิษฐานไว้ขอให้ความสำเร็จแคล่วคล่องว่องไว1 บาทไม่เป็นไรก็ได้บุญ100รับวัตถุมงคล เนื้อว่านคลุกรักเสา5ปี55ครับ1 องค์ครับแค่นั้นเอง100รับพระด้วยของดีไม่มีให้เช่า ปี55 ทอดกฐิน
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบสักการะ
110,000 บาท
บูชาหลวงปู่ทวดข้างบนกันนะคะ ทุกคนองค์ใหญ่มากๆเลยค่ะ
เนื้อว่านคลุกรักให้
ค่ะ
แค่ครับเสียบไม้อธิษฐาน
ไปค่ะ
สัญลักษณ์คือรูปจระเข้ครับที่สมัยก่อนเขาว่าองค์ขวางเหลี่ยมเขาเรียกมือจระเข้กฐินครับถ้าเห็นรูปจระเข้กฐินครับผ้าป่าไม่มีรูปจระเข้ครับ1 บาทไม่เป็นไรที่เก็บปากจระเข้ไว้ ก็ได้บุญเพราะละครั้งปีละครั้งหลังออกพรรษา เริ่มทยอยทอดได้ ชื่อลงไม้ครับ ไม่ใช่ไว้บอด สร้างถึงหลังเดียวกัน ครับค่าไฟทีละกลุ่ม ค่าไฟภาพรวม200,000 กว่านะครับ บุญกฐินครับตามกำลังไม่เป็นไร 50 100 100ไม่ว่ากฐินหรือโซล่าเซลล์รับเนื้อว่านทุกครั้งปี55แต่ถ้าเป็นเจ้าภาพใหญ่1 แผ่น 4,000 บาทรับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกลงในทางได้199แล้วรุ่นแรกเรายิ่งใหญ่หลังท้าวเวสแต่199อย่างแนะนำเพราะถ้ารับแค่4 วันเท่านั้น ถ้าท้าวเวสนะครับพิมพ์ใหญ่199พอได้เหมือนกันไอ้ใครลงเดินไป ยกแรกท้าวเวสครับ แต่ครอบครัวรวย ให้ตามกำลังนะครับที่หลวงปู่ทวด10 บาท 20 บาท 199รับพิมพ์ใหญ่ไอ้ไข่ลงเดินไป อย่าลืมติดทองเข็มด้านบนลงบันไดหลังนะครับ วัด600ได้แค่3 บาทมา เดี๋ยวหมดแน่นอนครับเพราะฉะนั้น
10 บาท 20 บาทว่ากันด้านนี้ครับ หลังท้าวเวส
แคล้วคลาด
พระนามาภิไธย
หลวงปู่ทวดพระสงฆ์แห่งนิรันตรายแคล้วคลาด
ทำอะไรพ่อ
ถ้าเล่นเหรียญนะครับ
99 เหรียญคอที่เอาไว้
ปลาครับเรียนสวัสดีครับ
ก่อน ไม่เรียบ
อ๋อ
199รุ่นโอตกพิมพ์เล็ก99ด้านหลวงปู่ทวดด้านพระเจ้าคุณพระโนดพิมพ์ใหญ่199ตามสัญลักษณ์สกด้านนี้ครับสุดยอด
อ๋อถ้าเลี่ยมแล้วก็มี
องค์ละ 10 บาทไม่เป็นไรอยู่ด้าน
อยู่ด้านบนลงบันไดหลังอยู่ด้านล่างอ้อมฐานไป ถ้าของอย่างอื่นวัดสั่งมาหลายราย
จะได้รับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกตาสัญลักษณ์สก ฝังตะกรุดทองคำแท้หนึ่งองค์
เฟรม
นะครับนี่บุญกฐินก็เช่นเดียวกันแผ่นโซล่าก็เช่นเดียวกันแสงสว่างนี่มหาสังฆทานบุญกฐินตามกำลังไม่เป็นไร100ก็รับวัตถุมงคลเนื้อว่านทุกรักปี55วันหยุด4
โซลาร์เซลล์
วัน ถ้ามาวันจันทร์นี่299นะครับ นี่ขอให้199แค่4 วัน โชคลาภค้าขายเก่ง นี่วันหยุดนะครับพิเศษวันนี้ยังไม่เยอะพรุ่งนี้วันเสาร์
โอ้ เด็กๆไปให้อาหารปลาไหม ไปเย็นๆกันแซมไป ไป เด็กๆให้ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ โอ้ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ โอ้ ให้อาหารปลากันค่ะทุกคน โอ้ดูสิปลาตัวใหญ่มากเลย
ปลาไปไกลๆปลาไปไกลๆ ปลาไปไกลๆมองไม่เห็นเลย เอออย่างนั้นแหละโอเค ให้ไปกอไปเลย
ตรงนู้นปลามันน้อยอ่ะ
นี่ตรงนี้ปลาเยอะ นี่มาดูปลาใกล้ๆกันตรงนี้ นี่ แม่ไหม
ขนมปังปลาก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แย่งปลากินนะครับ อ้าว <laughs> หิวข้าวเลยเหรอ
โอ้โห กินข้าวเช้าน้อย เสียวกำไรร่วง
<laughs> ปลาเยอะเลย มีนกเต็มเลย <laughs>
ไป
กลับบ้านกัน
ครับหมดแล้ว
ครับผม ตอนนี้นะคะ เราก็ทำบุญนะคะกราบสักการะหลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็ได้กราบท้าวเวสสุวรรณนะคะ ทุกคนก็รู้สึกแบบ สบายใจมากๆค่ะ แล้วก็ร่วมทำบุญด้วยนะคะทำบุญเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็ได้บันทึกชื่อนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ วันนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะ ได้มาทำบุญที่วัด ห้วยมงคลนะคะ ที่หัวหินค่ะทุกคน คือเป็นทริปครอบครัวที่เรามาเที่ยวนะคะ แล้วเราก็ได้มาทำบุญร่วมไปด้วยนะคะ ก็ทำให้ทริปนี้มีความ รู้สึกว่า อบอุ่นแล้วก็สบายใจมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้สายรุ้งก็ได้ถ่ายบรรยากาศของวัดห้วยมงคลให้ทุกๆคนนะคะได้ชมกันแล้วก็ได้ร่วมกับสักการะบูชานะคะ ที่วัดห้วยมงคลนะคะกับสักการะบูชาหลวงปู่ทวด ไปด้วยกันนะคะ วันนี้เอาบุญมาฝากแล้วก็เพื่อนๆชมทริปการท่องเที่ยวที่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที่หัวหินนะคะ ก็ สนุกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ได้บุญด้วยนะคะ